สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้ผมโก้เยาวราชนะครับ วันนี้จะมานำเสนอกุมารรุ่นจุกหน้านะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ กุมารจุกหน้านะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีด้วยกัน สาม พิมพ์นะครับ มีใหญ่กลางเล็กนะครับ พิมพ์ใหญ่ก็จะมีโค้ดตอกเลขอาราบิกตอกนะครับ แล้วก็พิมพ์กลางก็จะมี เลขตอกเลขแล้วก็โค้ดตอกนะครับ มีใบอนุโมทนานะครับ ส่วนพิมพ์เล็กก็จะไม่มีใบอนุโมทนานะครับ ก็วันนี้จะมา สอนวิธีดูพิมพ์เล็กแล้วกันนะครับ นี่นะครับ จุกหน้า จุกหน้านะครับ วิธีดีวิธีดูเบื้องต้นนะครับ ก็คือดูหน้าตาก่อนครับ หูจะกลางๆนะครับ ตอนที่ออกมาใหม่ๆนะครับ จะหูกลางๆนะครับ ลายมือคนจารก็สำคัญนะครับ ในยุคนั้นนะครับ อันนี้ก็คือผมคาดว่าน่าจะเป็นพระในยุคนั้นนะฮะที่จารนะครับ ที่มาบวชพระแล้วก็ช่วยหลวงปู่แย้มจารนะหลวงปู่แย้มอนุญาตให้จารครับ ประมาณลายมือจะประมาณนี้นะครับ นี่ก็ ลายมือจะทันยุคก็ต้องเป็นลายมือประมาณนี้แหละครับ แล้วก็เป็นลายมือหลวงปู่แย้มจารนะครับ เดี๋ยวผมจะลงรูปไว้ให้ด้วยนะครับ ครับมีต่อโค้ดนะครับ หูจะกลางๆแรกๆนะครับ พอทำไปนานๆนะครับ บล็อกมันก็จะแบบว่าเหมือน ชำรุดนะฮะหูก็จะไม่กลางแล้วครับ ก็จะพิมพ์จะรีบๆหูจะตีบแล้ว องค์นี้ผมทาสีไว้ใช้เองนะครับ เพราะว่ามันมันมันสีมันเก่ามากครับขอบมันจะต้องประกบกันนะฮะก็เป็นขอบตัดอย่างเงี้ย เป็นจุด เป็นเกือบทุกองค์นะครับ ขอบตัดขอบประกบฮะ แล้วอยู่ที่ว่าเขาจะแต่งยังไงให้เห็นกันแต่มันก็จะเห็นขอบว่ามันมันมาประกบกันครับเป็นบล็อกประกบนะฮะ อันนี้เป็นการสอนดูเบื้องต้นนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะดูยากนิดนึงครับ มันละเอียด อันนี้ผมก็ได้มานะครับ ส่วนพิมพ์กลางนะครับ ไว้คลิปต่อไปผมก็จะมา สอนดูแล้วกัน เพราะว่ามันจะมีตอกโค้ดตอกเลข ส่วนใหญ่ก็จะมีลายมือปู่ แล้วก็ลายมือคนลายมือประมาณพระองค์นี้แหละที่เป็นคนจารในยุคปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับก็พิมพ์ใหญ่ นะครับ เดี๋ยวผมจะลงรูปไว้ให้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามครับ สวัสดีครับ